สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาต่อจากครั้งที่แล้วเลย วิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้นะครับเราจะให้นักเรียนเนี่ยเรียนวิธีคิดผ่านวิธีโค้ด โดยเจ้า Coding Thailand ตัวนี้นะครับ ทีนี้คราวที่แล้วเนี่ยนักเรียนเนี่ยได้เรียนในหัวข้อไวรัสคอมพิวเตอร์ การตั้งรหัสและสิทธิ์การใช้งานไปแล้วนะครับ แต่เรายังเรียนไม่จบนะครับ เรายังเรียนไม่จบสังเกตจากสไลด์ที่ครูโบทแชร์นะครับ เรายังเรียนไปแค่ 2 บทเองนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานอินเทอร์เน็ต แล้วก็อันตรายจากไวรัสคอมพิวเตอร์ แล้วก็การป้องกันนะครับ ไม่ให้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยเสียหาย ส่วนวันนี้นะครับ วันนี้จะเป็นบทเรียนย่อยอีก 2 บทเรียนนะครับ ก็คือเรื่องของการกำหนดรหัสผ่านและสิทธิ์การใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวการกำหนดสิทธิ์การใช้งานเนี่ยนะครับ ว่าให้ใครเนี่ยสามารถเข้ามาใช้งานในตัว Account มาดูกันนะครับ เริ่มเลยนะครับ วันนี้นะครับ หัวข้อแรกที่เราจะมาเรียนกันคือการกำหนดรหัสผ่านและสิทธิ์การใช้งาน ครูโบ๊ทจะอธิบายอย่างนี้ครับ การกำหนดรหัสผ่านและสิทธิ์ในการใช้งานเนี่ยเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้นักเรียนเนี่ยเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นรหัสผ่านในการเข้าใช้แอปพลิเคชันต่างๆ เข้าใช้เว็บไซต์ต่างๆ Facebook นะครับ Line Instagram Twitter อะไรพวกนี้นะครับ มันล้วนแล้วแต่มี username และ password ทั้งนั้น ทีนี้นักเรียนจะกำหนดรหัสผ่านอย่างไรล่ะ มันถึงจะปลอดภัยครับ กำหนดสิทธิ์การใช้งานอย่างไร ให้ใครสามารถเข้าถึงไฟล์หรือเข้าถึงตัวฐานข้อมูลตรงนี้ของเราได้บ้างนะครับ โดยนะครับข้อแนะนำในการตั้งรหัสผ่านนะครับ 1 อันนี้เป็นข้อแนะนำนะครับพื้นฐานอยู่แล้ว ซึ่งเว็บไซต์นะครับที่ได้รับมาตรฐานเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้นะครับข้อแนะนำตามนี้เลยนะครับ คือ 1 นักเรียนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องกรอกรหัสผ่านที่มีความยาวอย่างน้อย 8 ตัวอักษรครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขนะครับ ตัวอักษร ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ หรือว่าเป็นอักขระพิเศษเนี่ยนะครับ อย่างน้อยนักเรียนจำเป็นจะต้องมีความยาวนะครับ 8 ตัวอักษรขึ้นไป เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้านะครับรหัสเนี่ยมันมีจำนวนน้อย มี 1 มี 2 ตัวเนี่ยมันอาจจะเกิดการสุ่มการเดานะครับทำให้เราเนี่ยนะครับสูญเสียข้อมูลทำให้โจรเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลของเราได้ง่ายนะครับ ต่อมาครับ ข้อ 2 รหัสผ่านควรประกอบไปด้วยตัวอักษรพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่ ตัวเลข หรือสัญลักษณ์เนี่ยเอามาผสมกันนะครับ เอามาผสมกัน เนาะเพื่ออะไรเพื่อที่ให้ยากต่อการคาดเดาครับ บางคนเนี่ยเอาเลขง่ายๆไปตั้งนะครับเช่นเลขวันเดือนปีเกิดเลขปีพศเกิดเลขบัตรประชาชน4ตัวท้ายเลขเบอร์โทรศัพท์เป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะคาดเดาง่ายเกินไปดังนั้นเนี่ยเขาเลยจำเป็นนะครับที่จะต้องให้เราเนี่ยใส่รหัสผ่านที่ประกอบไปด้วยตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่นะครับตัวเลขแล้วก็อักขระพิเศษต่างๆเข้าไปในนั้นด้วย นะครับส่วนนะครับข้อ3รหัสเนี่ยควรตั้งให้ตนเองเนี่ยจำได้ง่ายแต่ยากต่อการคาดเดา นะครับบางคนนะครับอันนี้ครูโบ๊ทยกตัวอย่างนะครับบางคนเนี่ยเขาตั้งรหัสผ่านแบบโอ้ยยากมากนะครับใส่อักขระพิเศษหลายๆตัวนู่นนี่นั่นนะครับแต่พอจะเข้าใช้งานจริงเอ้าจำไม่ได้ นะครับลืมอีกนะครับว่าอันไหนใส่ลำดับที่เท่าไหร่อันไหนใส่เป็นเลขอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นดังนั้นเนี่ยนักเรียนควรหา keyword นะครับให้เราเนี่ยสามารถจำรหัสผ่านของตนเองได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ข้อ 4 รหัสไม่ควรนำข้อมูลส่วนตัวมาตั้งเช่นวันเกิดเนี่ยเด็กๆบางคนเนี่ยชอบตั้งเลยนะครับรหัสผ่าน Facebook เป็นนะครับ01012000นะครับอะไรเงี้ยวัน1มกราคมปี 2000นะครับหรือนะครับหรือบางคนเนี่ยก็ตั้ง สลับกันนะครับเป็น ปีเกิดเดือนเกิดแล้วก็วันเกิดนะครับแต่ว่าพวกนี้มันก็ยังสามารถคาดเดาง่ายอยู่ดีนะครับบางคนเพื่อนรู้วันเกิดแต่เพื่อนเอาไปกรอกแล้วก็สามารถเข้าถึงข้อมูลเราได้เลยอย่างเงี้ยนะครับมันเลยอันตรายนะครับอันตรายข้อ5นะครับ รหัสผ่านไม่ควรเชื่อมโยงกับเจ้าของรหัสโดยตรงเช่นชื่อเล่น นะครับบางคนยกตัวอย่างครับครูโบยกตัวอย่างเช่น ตั้งรหัสผ่านว่ารหัสผ่าน Facebook ของวิวก็ตั้งว่าวิว2553อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับมันก็จะง่ายต่อการคาดเดาเกินไปหน่อยเนาะดังนั้นเนี่ยเราควรจะตั้งให้มันยากขึ้นไปอีก นะครับตั้งให้มันยากขึ้นไปอีก 6นะครับรหัสผ่านไม่ควรตั้ง คำจากพจนานุกรมเพราะว่าอะไรคำที่มีความหมายครับคนส่วนใหญ่นะเขาก็จะมาตั้งเช่น บางคนเนี่ยตั้งรหัสผ่านเป็นคำว่า password เลยภาษาอังกฤษตรงตัว password นะครับ1 2 3 4อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะตรงตัวเกินไปแต่ถ้าเอาคำว่า password มาสลับตำแหน่งกันเป็นคำที่อ่านไม่ออกไม่มีในพจนานุกรมนะครับแต่ว่าเราเนี่ยจำได้มันมีความหมายมันมีรูปภาพมันมี keyword ให้เราจำนะครับนักเรียนก็จะสามารถเข้าถึงรหัสผ่านเนี่ยได้อย่างปลอดภัยครับ และข้อ 7 ครับรหัสไม่ควรตั้งตัวเลขหรือตัวอักษรที่เหมือนกันเป็นชุดเช่น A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  8 ตัว หรือ 1 2 3 4 5 6 7 8 เนี่ยอันเนี้ยมันง่ายไป หรือบางคนตั้ง 8 8 ตัว 0 8 ตัวอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะง่ายไป ทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งหมด 7 ข้อที่ครูโบ๊ทแนะนำเนี่ยเป็นการแนะนำในการตั้งรหัสผ่านให้เหมาะสมนะครับ และที่สำคัญที่ครูโบ๊ทอยากจะแนะนำเพิ่มเติมอีกหนึ่งเรื่องก็คือ อย่างครูโบ๊ทนะครับ ส่วนตัว ครูโบ๊ทเนี่ยมีทั้งรหัสของ Gmail รหัส Hotmail รหัส Facebook รหัส Instagram รหัส Twitter รหัส YouTube รหัส เล่น Bitcoin รหัสสยามบิต รหัส โปรแกรม Canva รหัสโรงเรียนต่างๆเนี่ยครูโบ๊ทมี ตัว Account เนี่ยประมาณหลายร้อย Account นะครับ ซึ่งแต่ละ Account เนี่ยรหัสผ่านของครูโบ๊ทก็จะจำเป็นชุดๆครับ มันจะไม่เหมือนกันเลย บางคนสมมติว่าครูโบ๊ทเผลอนะครับ ไปทำรหัสผ่านหลุดรั่ว นะครับ ให้กับแฮกเกอร์เห็น เอารหัสผ่าน Facebook ไปกับแฮกเกอร์เห็นนะครับ แฮกเกอร์ก็จะสามารถแฮกได้แค่ตัว Facebook แต่ว่าไม่สามารถแฮกตัวโปรแกรมอื่นๆได้ เพราะว่าครูโบ๊ทตั้งรหัสผ่านไม่เหมือนกันเลยสักอันหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยในหัวครูโบ๊ทต้องจำรหัสผ่านกว่า 100 ชุดนะครับจำของตัวเองไม่พอจำให้ของพ่อของแม่อีกต่างหากนะครับ ดังนั้นเนี่ยครูโบ๊ทก็เลยแนะนำว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะตั้งรหัสผ่านไม่ให้เหมือนกันในแต่ละเว็บไซต์นะครับ เพราะว่าเวลานักเรียนเข้าใช้งานเนี่ยนะครับ ถ้าเราเกิดหลุดไปข้อมูลเราจะได้ไม่สูญเสียไม่หายทั้งหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ย ตั้งไว้หลายๆแบบเนาะนะครับ ไปกันต่อนะครับ ข้อแนะนำในการเลือกใช้รหัสผ่านนะครับ เพิ่มเติมก็คือ 1นะครับ เราจะไม่เปิดเผยรหัสให้คนอื่นทราบ เนื่องจากว่ารหัสนี้เป็นรหัสส่วนบุคคลนะครับ รหัสส่วนบุคคลคือรหัส Account Facebook ของเราคนเดียว รหัส LINE ของเราคนเดียว ดังนั้นเนี่ย ครูโบ๊ทนะครับ ไม่แนะนำให้นักเรียนเนี่ย ไปบอกเพื่อนบอกคนอื่นนะครับ ว่าเฮ้ยอันเนี้ย รหัสเนี้ย Facebook นี้นะครับกรอกเบอร์มือถือฉันไปก็เข้าได้แล้วอะไรเงี้ยนะครับ บางทีเราอาจจะ กับเพื่อนเนี่ยอาจจะยังไม่เป็นไร แต่ถ้าคนไม่หวังดีได้ยินเอารหัสผ่านเราไปกรอกอาจจะเกิดอาชญากรรมนะครับ ทางไซเบอร์ได้ เนาะนะครับ ข้อ2นะครับ นักเรียนควรจะเปลี่ยนรหัสผ่านทุกๆ 2-3 เดือนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางคนเนี่ยนะครับ เข้าไปเล่น คอมพิวเตอร์สาธารณะนะครับ แล้วก็กดบันทึกรหัสผ่านเอาไว้ คนที่เข้ามาใช้ต่อจากหนูเนี่ยนะครับ เขาก็จะสามารถเข้าถึงตัว Facebook ของหนูได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยนักเรียนจำเป็นที่ต้องควรที่จะเปลี่ยนทุก 2-3 เดือน แต่นะครับ ถ้านักเรียนเนี่ย ไม่สะดวกใจที่จะเปลี่ยนนะครับ แล้วมันก็ยังไม่เกิดเหตุการณ์อะไรที่มีความเสี่ยงเกิดขึ้น ก็อาจจะยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ นะครับ อาจจะยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ แต่ถ้าให้ดีนะครับ เปลี่ยนก็จะดีที่สุดเนาะ นะครับ 3. ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานบนอินเทอร์เน็ตนะครับ อันเนี้ยประจำเลย นักเรียนจะไปนั่งคาเฟ่นะครับ ไปเล่นคอมที่ร้านเกม หรือว่าไปใช้คอมพิวเตอร์สาธารณะที่ห้องสมุดอย่างเงี้ยครับ บางครั้งเนี่ยนักเรียนลืมออกจากระบบครับ มันเลยเป็นช่องโหว่ให้มิจฉาชีพเนี่ยเข้าไปใช้งานตัว Account ของหนูได้นะครับ แต่ถ้าเล่นที่โรงเรียนโอเค ไม่เป็นไรคุณครูโบ๊ทดูแลให้นะครับ เพราะว่าถ้านักเรียนลืมออกจากระบบ ครูโบ๊ทเนี่ยก็จะ restart เครื่องนะครับ ทุกครั้งหลังจากหนูออกไปนะครับทำให้รหัสผ่านมันไม่ได้จำที่คอมพิวเตอร์ของโรงเรียนเนาะแต่นะครับครูโบ๊ทก็ยังเตือนหนูเสมอว่า จะจำหรือไม่จำนักเรียนก็จะต้องกดออกจากระบบทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งเลย ข้อ 4 ครับ ข้อ 4 การจัดการรหัสผ่าน อย่างที่ครูโบ๊ทบอกเนี่ยเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราควรตั้งรหัสผ่านที่แตกต่างกันในแต่ละบัญชี เว็บ 1 เว็บ 2 เว็บ 3 นะครับ มีรหัสผ่านที่ไม่เหมือนกัน แต่ต้องจำให้ได้ทุกเว็บนะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็ให้จดเอาไว้ แต่ว่าห้ามให้ใครเห็นนะครับ จดใส่กระดาษเอาไว้แล้วก็เก็บเอาไว้ที่บ้าน นะครับ อย่าให้ใครเห็นนะ ถ้าใครเห็นนะเรียบร้อยเลยนะครับ ข้อมูลหนูหายหมดเลย เนาะ ข้อ 5 นะครับ ไม่บันทึกรหัสผ่านอัตโนมัติบนเบราว์เซอร์เนี่ยที่ครูบอกบางทีนะครับคอมพิวเตอร์เนี่ยมันฉลาด มันคิดว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของเครื่องเครื่องนั้นคนเดียว นะครับ คนเดียวเลย มันก็ถามเราว่าหลังจากเรากรอกรหัสผ่านครั้งนี้ไปแล้วเนี่ยนักเรียนจะบันทึกไหมนะครับ บางคนเนี่ยไม่ได้อ่านก็กดส่งเดทไปนะครับ ก็กดไปบันทึกอย่างเงี้ย เครื่องมันก็จะจำรหัสผ่านไว้ตลอดเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วฟังก์ชันนี้มันเอาไว้สำหรับการอำนวยความสะดวกครับ คราวหน้าหากนักเรียนมาใช้ตัวเครื่องนี้อีกนะครับ เว็บไซต์ นี้อีก มันก็จะสามารถ ใช้งานได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่ต้องจดจำรหัสผ่านแล้วนะครับ แต่ถ้าไปใช้คอมสาธารณะไม่แนะนำนะครับ ยกเว้นคอมพิวเตอร์ของตัวเองนะ คอมพิวเตอร์ของตัวเองโอเคทำได้ครับ และข้อ 6 นะครับ เราจะไม่จดรหัสผ่านนะครับ ลงบนสถานที่ที่เห็นได้ง่าย เช่น ฝาผนังห้องนอน นะครับ โต๊ะนักเรียน ในสมุดที่พกไปโรงเรียนทุกวันนะครับ อย่างเงี้ยไม่เอา นะครับ ไม่เอา เราก็จดใส่กระดาษดีๆครับ แล้วก็พับนะครับ เก็บใส่สมุดดีๆ เก็บไว้ในลิ้นชักที่หัวนอนนะครับ ไม่ให้คนเห็นได้ง่ายนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของprivacy ครับ คือเรื่องของส่วนบุคคล นะ เรื่องของส่วนบุคคลนะครับ ต่อมานะครับ กิจกรรมวันนี้นะครับ ให้นักเรียนช่วยครูโบ๊ทตอบคำถามหน่อยนะครับ ว่าข้อใดเป็นการใช้รหัสอย่างปลอดภัยครับ ฝั่งซ้ายนะครับ บอกรหัสของตนให้ผู้อื่นทราบ นะครับ ฝั่งซ้ายมือ น้องหมาบอกรหัสให้คนอื่นทราบนะครับ ฝั่งขวานะครับ มีคนถามรหัสมือถือของน้องกระต่ายหน่อยสิ น้องกระต่ายบอกฉันไม่บอกหรอกนะครับ เพราะว่าฉันน่ะจดจำไว้ใช้งานคนเดียว ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาครับที่ปลอดภัย
ขวาค่ะ
ขวาค่ะ
ฝั่งขวาโอเคนะครับ เรานะครับจดจำไว้คนเดียวไม่บอกให้คนอื่นรู้เลยนะครับ เก่งมากนะครับ ข้อ 2 ข้อใดนะครับใช้งานอย่างปลอดภัย ฝั่งซ้าย ฉันไม่เปลี่ยนรหัสเลยตลอดเวลาการใช้งานหลายๆปีนะครับ ฝั่งขวาเปลี่ยนทุกๆ 2-3 เดือน เอาไหนดี
ขวาค่ะ
ขวาค่ะ
ขวาครับ โอเคนะครับ เราต้องเปลี่ยนบ่อยๆ ถูกแล้วนะครับ บางทีครูโบ๊ทก็เบลอเหมือนกันนะครับครูโบ๊ทไปกดเปลี่ยนรหัสผ่านปุ๊บแล้วก็ครูโบ๊ทก็ลืมบันทึกเอาไว้ว่าเราเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องอัปเดตด้วยนะครับ อัปเดตของตัวเองด้วยว่า รหัสผ่านเราเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ต้องจำให้ได้นะครับ ข้อใดปลอดภัยนะ ฝั่งซ้ายนะครับ ออกจากระบบทุกครั้งที่ใช้งานอินเทอร์เน็ต ฝั่งขวาเชื่อมต่อ Wi-Fi สาธารณะทุกครั้งที่มีโอกาสนะครับ ฝั่งซ้ายหรือขวา
ซ้ายค่ะซ้าย
ซ้ายค่ะ
ซ้ายโอเคนะครับ ถูกต้องเพราะเราใช้งานเสร็จเราก็ต้องออกจากระบบนะครับ และที่สำคัญครูโบ๊ทแนะนำฝั่งขวานิดนึงนะครับ บางคนไปร้านกาแฟไปคาเฟ่นะครับ ไปกินชาเขียว ไปกินโกโก้พวกนี้นะครับ นักเรียนเนี่ยก็ไม่มีโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตโทรศัพท์ไม่มีอินเทอร์เน็ตเป็นของตัวเองเนาะก็เลยไป connect นะครับกับ Wi-Fi ของร้าน ดังนั้นเนี่ยเมื่อ Wi-Fi ของร้านเนี่ยมันเป็น Wi-Fi สาธารณะครับ ใครๆก็สามารถเข้ามาใช้ก็ได้ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีผู้ไม่หวังดีแอบแฝงอยู่ในตัว Wi-Fi พวกนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi เฉพาะที่เราไว้ใจได้เท่านั้นเนาะนะครับคุณบดไปต่อครับ ข้อ 4 ข้อใดปลอดภัย ฝั่งแรกเลยฝั่งซ้ายนะครับ ตั้งรหัสผ่านเป็น 1 2 3 4 5 6 เรียงกัน ฝั่งขวาเป็น 14 AB 4 3 A ใหญ่ B เล็กอีกต่างหากนะครับ อันไหนปลอดภัยกว่ากัน
ขวาขวาขวา
ขวาถูกต้องครับ เพราะว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมันเขาเรียกว่าเดาง่ายเกินไปนะครับ เดาง่ายเกินไปถูกต้องครับ เก่งมาก ข้อ 8 ครับไม่ใช่ข้อ 8 ข้อ 5 ครับ หน้าที่ 8เนาะการตั้งรหัสผ่านนะครับ อย่างไรปลอดภัย ฝั่งขวาตั้งว่า Java 1 2 3 4เป็นชื่อน้อง Java ชื่อเล่นของตัวเองเลยนะครับฝั่งขวาตั้งว่า 145 NGTSD คืออะไรเนี่ยนะครับ งงมากเนาะอันไหนปลอดภัยกว่ากัน
ขวาค่ะ
ขวานะครับ
ขวา
ขวาถูกต้องแต่ว่านักเรียนนะครับจะเป็นจะต้องรู้ด้วยนะ ว่าที่นักเรียนตั้งรหัสผ่านแบบนี้นะครับ มันสื่อถึงอะไร มันเป็น keyword อะไรถึงเรานะครับ อันเนี้ยนักเรียนจะต้องจำให้ได้นะครับ โอเคนะครับ เก่งมาก กิจกรรมที่ 6 ครับ มาดูต่อ อันไหนปลอดภัยกว่ากันระหว่างอันซ้ายนะครับ กรอกรหัสผ่านว่า ATV 123 กับอันขวาตั้งรหัสผ่านว่า ACC 3456 IK โอ้ย อันไหนยาวกัน อันไหน
ขวาค่ะ
ขวา
ขวานะครับ ขวา โอเคครับ ถูกต้องขวายากกว่าอยู่แล้วนะครับ มันมีอักษรผสมตัวเลขแล้วก็กลับมาเจอตัวอักษรอีกครั้งหนึ่ง นะครับ โอเคนะครับ เรื่องของรหัสผ่านนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองเนาะพอนักเรียนเรียนรู้แล้วนะครับ นักเรียนก็สามารถนะครับ เอาความรู้ที่ครูโบ๊ทสอนไปประยุกต์ใช้นะครับ ให้เหมาะสมกับชีวิตประจำวันของตัวเองเนาะเอาไปปรับให้เหมาะสมกับรหัส Facebook นะครับ รหัสส่วนตัวของตัวเองนะครับ ทีนี้มาถึงอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือการกำหนดสิทธิ์ในการใช้งานครับ ปัจจุบันเนี่ยนักเรียนเนี่ยต้องใช้งานอินเทอร์เน็ตร่วมกับคนอื่นนะครับ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพื่อนๆนะครับ นักเรียนเนี่ยจึงควรเรียนรู้วิธีการกำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลของผู้ใช้งาน เพื่อนะครับเราจะได้มีความปลอดภัยของข้อมูลเกิดขึ้นนะครับ รวมทั้งเป็นการป้องกัน ไม่ให้ผู้ที่เป็นแฮกเกอร์เนี่ยเข้ามาดัดแปลงหรือขโมยข้อมูลของนักเรียนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันมีแพลตฟอร์มนะครับออนไลน์หลายตัวเลย ไม่ว่าจะเป็น Google Drive นะครับ OneDrive นะครับ หรือว่าตัว Cloud ต่างๆ ที่เอาไว้เก็บข้อมูลออนไลน์ และเอาไว้ใช้รวมกันนะครับ บางครั้งเนี่ย ยกตัวอย่างใกล้ๆตัวเลย โรงเรียนเราเนี่ยมันจะมี Google Drive อยู่ Drive หนึ่งนะครับ เป็น Drive ที่คุณครูทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ เป็นงานเกี่ยวกับงานเอกสารงานแบบฟอร์มแบบประเมินต่างๆ รายชื่อนักเรียนพวกนี้นะครับ ที่เป็นสิ่งที่จำเป็นที่คุณครูทุกคนเนี่ยจะต้องนะครับเข้าถึงได้ครูโบก็แชร์มันเอาไว้ใน Drive นะครับ แต่เราจะทำอย่างไรครับ ให้มันปลอดภัยไม่ให้ Drive เนี้ยหลุดไปยังคนอื่น นะครับ บางทีมันมีข้อมูลส่วนตัวของนะครับ เด็กๆนักเรียนเนาะมีเลขบัตรประชาชนมีที่อยู่บ้านมีเบอร์โทรศัพท์พวกนี้นะครับ แต่ เราจะทำยังไงไม่ให้ผู้ไม่หวังดีเนี่ยนะครับ เข้าถึงข้อมูลพวกนี้ได้นะครูโบ๊ทเลยจะมาสอนให้นักเรียนรู้นะครับ ตัวอย่างการกำหนดสิทธิ์การใช้งานนะครับ การบริการของ Google นะครับ อันนี้นะครับคือตัวอย่างของตัว Google Doc นะครับ Google Doc ก็คล้ายๆกับMicrosoft Word นะครับ Microsoft Word โปรแกรมที่เราเอาไว้พิมพ์งานพิมพ์เอกสารพวกนี้นะครับ Google Doc เนี่ยนะครับ ข้อดีของมันก็คือมันสามารถทำงานร่วมกันกับเพื่อนๆได้ที่ไหนก็ได้ นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ที่บ้านที่โรงเรียน เพียงแค่นักเรียนมีอินเทอร์เน็ต แล้วก็เข้าถึงตัว Google Doc นี้ได้นะครับ นักเรียนก็จะสามารถแยกกันทำงานได้ ยกตัวอย่าง นะครับ ยกตัวอย่าง ครูโบ๊ทเนี่ยนะครับ สั่งงานให้นักเรียนไปทำรายงานวิชาวิทยาศาสตร์มานะครับ มีน้องเบต้า น้องดาต้า น้องอัลฟา น้องจาวานะครับ 4 คนอยู่กลุ่มเดียวกัน นะครับ อยู่กลุ่มเดียวกันครูโบ๊ทนะครับให้เด็กทำงานเป็นกลุ่มช่วยกันทำนะครับแต่4คนนี้นะครับไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับเขาก็เลยทำการแชร์ ไฟล์นะครับให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงแล้วก็มาทำงานร่วมกันทำงานพร้อมกันได้นะครับบางคนพิมพ์บรรทัดนี้อยู่อีกบางคนไปพิมพ์อีกหน้าหนึ่งอีกบางคนไปพิมพ์อีกย่อหน้าหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับมันสามารถทำงานร่วมกันได้เขาก็เลยแอดเพื่อนในกลุ่มทั้งหมด4คนเนี่ยเข้ามานะครับแชร์ข้อมูลร่วมกันแต่นะครับแต่ถ้านักเรียนนะครับเปิดเป็นสาธารณะไว้นะครับครูโบ๊ทก็เข้าได้นะครับ พัดหญิงก็เข้าได้ลูกเซฟก็เข้าได้ลูกตาลก็เข้าได้อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นการที่ไฟล์รายงานวิชาวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยมัน เป็นสาธารณะแล้วก็อาจจะโดนกลั่นแกล้งนะครับดัดแปลงหรือว่าลบข้อมูลทิ้งก็ได้ดังนั้นเนี่ยเราก็แชร์เฉพาะเพื่อนหรือคนที่เรา รู้จักหรือคนที่เราทำงานกลุ่มด้วยกันเท่านั้นพอ นะครับข้อ3หน้า3นะครับกิจกรรมที่1จากภาพผู้ใดมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นเพียงอย่างเดียวครับ มี3คน เบต้า ดาต้า แอลฟา แล้วก็จาวาจาวาคือน้องหมี นะครับคนไหนที่มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นอย่างเดียวครับ ลองดูซิข้างหลังเนี่ยมันจะเขียนอยู่ นะครับข้างหลังมันจะเขียนอยู่ว่าใครทำอะไรได้
จาว่าค่ะ
โอเคนะครับ Java เก่งมากครับเพราะว่าน้องเบต้าน้อง Data และน้อง Alpha เนี่ยนะครับเป็น Editor นะครับเป็น Editor คือคนที่สามารถแก้ไขได้นะครับดัดแปลงแก้ไขได้แต่ว่าน้องหมี Java เนี่ยแสดงความคิดเห็นได้เดียวนะครับแก้ไขไม่ได้ โอเคนะครับมันจะเขียนอยู่ข้างหลังเนาะถูกต้องครับ ทีนี้มาดูอันที่2ครับหากต้องการแชร์ไฟล์นี้ให้กับผู้อื่นจะเลือกกดปุ่มใดครับ มีคำว่าแชร์คำว่าไฟล์คำว่า java@email.com โอ้ย อุ๊ยง่ายจังเลย กดอะไรเอ่ยถึงจะแชร์ได้
แชร์ค่ะ
<laughs> ใช่ครับเก่งมากครับกดคำว่าแชร์ไงมันก็แชร์ได้แล้วนะครับโอ้นี่ง่าย ง่ายสุดๆไปเลย นะครับต่อมานะครับ ข้อ3นะครับ จากภาพผู้ใดมีสิทธิ์แก้ไขไฟล์งานนี้ได้ครับ แก้ไขไฟล์งานนี้ได้
เบต้าค่ะ
เบต้านะครับเป็น editor นะครับ editor แปลว่าการแก้ไข นะครับอันนี้ถูกต้องครับคนอื่นดูได้อย่างเดียว นะครับและข้อสุดท้าย นะครับนักเรียนดูซิใครที่ ไม่มีสิทธิ์แก้ไขไฟล์งานนี้
จาว่าค่ะ
Java โอเคถูกต้องครับเพราะว่า Java มีสิทธิ์แค่อ่านไม่สามารถ แก้ไขได้ นะครับ โอเคนะครับ good job ครับเด็กๆ ทีนี้นะครับวันนี้เราได้เรียนรู้นะครับ ครบแล้วทั้งหมดเกี่ยวกับคอร์สของไวรัสคอมพิวเตอร์ การตั้งรหัสและสิทธิในการใช้งานครูโบ๊ทหวังว่านะครับ วันนี้นักเรียนเนี่ยจะเอาข้อมูลนะครับ ที่คุณครูโบ๊ทสอนเนี่ยไปปรับใช้ไปปรับให้รหัสผ่านของตัวเองเนี่ยมันคาดเดายากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ ให้ข้อมูลของนักเรียนทุกคนเนี่ยปลอดภัยนะครับ ไม่โดนแฮกเกอร์ ไม่โดนใครขโมยข้อมูลไปนะครับ